สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 SHOTGUN ข่าวสั้น 8 นาทีนะครับ เย่ นะก็ประจำวันที่ 14 นะครับนะธันวาคมสิ้นปีแบบนี้นะครับนะก็ยังคงไม่สิ้นใจนะจ๊ะต้องดิ้นรนกันต่อไป ทีนี้นะครับนะวันนี้เรื่องที่เตรียมมาเนี่ยก็มีหลักๆก็จะเป็นผลบอลแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละนะครับนะก็เราก็ได้ทีมที่เข้ารอบทั้งหมดแล้วนะครับนะจากทุกกลุ่มเลยเดี๋ยวจะมีใครบ้างเดี๋ยวลองติดตามกันได้นะครับแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ PK24 นะครับพี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันก็แอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @PK24 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน <coughs> มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้นะก็เป็นนัดสุดท้าย แล้วนะครับของกลุ่ม E F G H นะครับนะกลุ่ม E เนี่ยก็เป็นไปตามคาดหมดเลยก็ว่าได้นะครับนะแอตเลติโกมาดริดนะก็ชนะลาซิโอไป 2-0 นะครับเซลติกชนะเฟียนูร์ด 2-0 เนาะกลุ่ม F นะครับนะดอร์ทมูลเสมอกับเปเช่ 1-1 นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะเปิดบ้านแพ้มิลานนะครับ1-2 เนาะดูหน่อยซิใครยิงบ้างเกมนี้ นะจ๊ะ นิวนำก่อนนะครับนะจากโจลินตันนะส่วนมิลานได้ประตูตีเสมอจาก คริสเตียนพูลิสิตนะครับแล้วก็ได้ประตูชัยจากซามูเอลชู วูเซ่ใช่ไหมนะครับนะไอตัวปีกใช่ไหม นะกลุ่ม G นะครับนะเป็นเป๊ะแมนซิตี้นะครับนะ ชนะ เลสตานะครับไปได้ 3-2 แล้วก็ไลซิตนะครับนะเอาชนะยังบอยนะครับไปได้ 2-1 กลุ่ม H นะครับปอโต้ครับเฉือนชนะชัตตาโดเน็ตครับ 5-3 แหมเฉือนแรงไปหน่อยแขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วก็คู่พลิกล็อกเมื่อคืนก็ว่าได้นะครับรอยัลแอดเวิร์บนะฮะชนะบาซ่า 3-2 ไอเอเคบาซ่าแพ้เฉย <coughs> นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรบอลมันไม่มีผลแล้วใช่ไหมมันก็สบายๆได้อยู่แล้วนะครับแต่แพ้อันนี้ก็ไม่น่าไหวเหมือนกัน นะทีนี้นะครับพอมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันทำให้สรุปทุกทีมเนี่ยทีมที่เข้ารอบทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นตามนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดู <coughs> ทีมที่เข้ารอบทั้งหมดนะครับนี่ครับ ทีมที่เข้ารอบด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่มนะก็จะมี FC Bayern Munich นะครับนะ FC Barcelona นะครับ Dortmund Arsenal Real Madrid Man City Real Sociedad แล้วก็ Atletico Madrid นะครับนะเสียดายนะบาร์ซ่าบาเยิร์นนะดันเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มนะไม่งั้นนี่ อาจตายได้บอกเลย <laughs> นะครับส่วนเข้าทีมที่เข้าเป็นที่2เนี่ยนะฮะก็จะมีอินเตอร์มิลานนะครับนะ PSV PSG นะครับลาซิโอนาโปลีปอร์โตไลซิบแล้วก็โคเปนเฮเกนนะครับทั้งหมด8ทีมในภาพนี้นะฮะก็คือเป็นทีมที่เราเนี่ยมีโอกาสเจอทั้งหมดเลยนะครับนะในรอบหน้านะครับก็เดี๋ยวว่ากันจะเจอใครเนาะ ก็แสดงความยินดีกับทุกทีมที่เข้ารอบด้วยนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับทุกทีมที่ตกรอบด้วยนะครับนะปีหน้าว่ากันใหม่ทุกคนนะ <coughs> ทีนี้ครับมันมีเรื่องเจ๋งเกิดขึ้นเล็กๆนะในเกมแมนซิตี้นะครับนะอย่างที่เราทราบกันว่าแมนซิตี้เนี่ยเขาก็เข้ารอบไปแล้วใช่ไหมเขาก็มีการ rotation เยอะไปหมดนะครับเมื่อคืนเนี้ยนักเตะตัวสำรองได้ลงเยอะเลยนะครับนักเตะอย่างคาลวินฟิลิปได้ลงเป็นตัวจริงผมดูมีใครบ้าง ที่เป็นสำรองเนี่ยมีเซจิโอโกเมสใช่ไหมมาติอุสนูเนสนะครับริโก้ลูอิสคาลวินฟิลิป แต่ว่าความเจ๋งเนี่ยคือมันมีเด็กดาวรุ่ง2คนได้ลงด้วยนะครับก็คือออสการ์บ๊อบนะครับกับ มิเชลแฮมิลตันนะครับนะซึ่งเขาไม่ใช่นักแข่งรถนะ <laughs> แต่ว่าไอ แฮมิลตันเนี่ยมันมี story ที่เจ๋งๆนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยนะครับหลังจากที่มันได้ลงตัวจริงให้แมนซิตี้นัดแรกเนี่ยนะครับแม่งยิงประตูได้เลย ยิงประตูได้เลยซึ่งมันก็เลยมีมีมนะครับเพราะว่าในปี 2017 นะครับนะไอแฮมิลตันเนี่ยมันเคยเป็นเด็กเก็บบอลอยู่เลยตอนนั้น ใช่ไหมยังเป็นเด็กเก็บบอลยังเป็นแบบเด็กดาวรุ่งอยู่ข้างสนามเลยในปี 2017 มันมีภาพเป๊ปกอดคอคุยกันนะครับแต่มาในวันนี้นะเวลาผ่านมาเพียงแค่เท่าไหร่ 5-6 ปีประมาณนั้นนะครับเด็กคนนี้ครับได้เดบิวต์ในทีมชุดใหญ่ภายใต้การทำทีมของเป๊ปแล้วนะฮะแล้วก็ยิงได้ด้วย สุดตีนจริงๆนะเด็กแมนซิตี้นี่แม่งของดีเยอะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะกับแฮมิลตันนะจ๊ะ รวมไปถึงออสการ์บ๊อบด้วยนะเพราะออสการ์บ๊อบเนี่ยเมื่อคืนก็ลงมาตัวจริงแล้วก็ยิงได้เช่นกันนะครับนะออสการ์บ๊อบ แล้วก็มากันที่อันนี้หน่อยก็แล้วกันนะอีกข่าวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของข่าวต่อสัญญาใหม่นะครับนะสองนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ฟอร์มดีในฤดูกาลนี้นะครับนะอย่างแบนเลโน่แล้วก็ควางฮีชานนะครับคู่กันเลย ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาก็รายงานว่าตอนนี้นะแบนเลโน่เนี่ยนะครับนะบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับฟูลแลมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะถึงปี 2028 เลยนะก็คือต่อยาวอีก 5 ปีเลยนะครับฟูลแลมจะยังคงมีเลโน่ถึง 5 ปีเลย นะครับนะเช่นกันกับวูฟนะครับที่ต่อสัญญาควางฮีชานนะครับนะถึงปี 2028 เช่นกันนะครับซึ่งควางฮีชานก็ ปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับเป็นคนที่ยิงประตูให้วูฟเนี่ยได้หลายประตูมากๆเลยนะครับประตูสำคัญทั้งนั้นเลยก็ น่าจะเป็นกำลังหลักให้วูฟได้อีกยาวๆยินดีด้วยนะครับแต่คงจะสุดท้ายทุกคนแต่คงจะไม่มีข่าวต่อสัญญาคนไหนนะครับแรงไปกว่าข่าวคนนี้อีกแล้ว วิกเตอร์โอซิเมนนะครับนะกองหน้าในฝันของใครหลายคนที่อยากได้กันเหลือเกินใช่ไหมล่าสุดนะครับนะฟาบริซิโอโรมาโน่เขาออกมารายงานนะครับนะว่าโอ้โหนี่ครับวิกเตอร์โอซิเมนนะ ใกล้นะครับจ่อมากๆแล้วนะฮะที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนาโปลีออกไปนะครับแต่ทุกคนไม่ต้องกังวล ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับนะ ถึงแม้ว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปก็ตามแต่นะครับนะ แต่เขาว่ากันว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ มีค่าฉีกสัญญาอยู่นะครับนะ โดยสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะครับเขาจะต่อกันถึงปี 2026 นะครับ ก็คืออีก 3 ปี แล้วก็มีออปชั่นบวกอีก 1 ปี ก็คือเป็น3+1 จะเห็นเลยว่าตัวเลข3+1เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการต่อเพื่อรักษามูลค่านักเตะมากกว่าเนาะ แล้วก็ทั้งโรมาโน่ทั้งคุณเบนจาคอบนะครับ ทุกคนรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า โอซิเมนเนี่ยนะครับนะในการต่อสัญญาครั้งนี้เขามีค่าฉีกสัญญาครับทุกคน มีค่าฉีกสัญญาครับ ซึ่งเป็นราคาที่รับได้ด้วยนะ อยู่ที่ 130 ล้านยูโร หรือเป็นเงินปอนด์ก็ 100 ล้านปอนด์ ซึ่ง 100 ล้านปอนด์กับโอซิเมนในยุคนี้ ผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล นะครับ แล้วก็เชื่อเลยว่า มีทีมจะเอาแน่ ถ้าหากว่าแบบจะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าเขาจะเอาจริงๆอ่ะ เปเช เชลซี อะไรแบบเนี้ยนะครับนะ ถ้าหากว่าเขาแบบอยากจะได้จริงๆอ่ะ100 ล้านเนี่ย พวกเขาจ่ายได้อยู่แล้ว นะครับนะ ก็มารอดูกันว่าอนาคตของวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะ กับรายการข่าวเช้าของเรานะครับนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะ อีกแป๊บเดียวทุกคนก็เดี๋ยววันศุกร์แหละนะครับ เดี๋ยวก็ได้พักได้ผ่อนกันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในวันโอกาสหน้ากันแล้วกันนะครับนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ